ครับ ในส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของการตั้งค่า Base Rover นะครับ เพื่อใช้ในการทำงานผ่านตัวของ controller นะครับผม โดย
การตั้งค่าของสถานะการทำงานเครื่องรับสัญญาณให้เป็น Base กับ Rover นะครับ โดย Base จะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากดาวเทียมนะครับ และ Rover จะเป็นตัวที่ใช้ในการตั้งเพื่อเก็บข้อมูลพิกัดครับ
โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Surpac เวอร์ชัน3.0 นะครับ ถ้าเกิดมีเวอร์ชันอื่นที่ใหม่กว่านี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ โดยเราจะเข้าไปที่ตัวของโปรแกรมนะครับ โดยตัวของโปรแกรมจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก่อนนะครับ ขั้นแรก กดไปที่ Project Manager นะครับ กดไปที่ New จากนั้นก็ให้ทำการตั้งชื่อตัวของโปรเจกต์ของเรานะครับ โดยผมจะตั้งชื่อเป็น test 05 แล้วกันครับ แล้วกดโอเคครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ แล้วจากนั้นมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่ Ellipsoid Parameter นะครับ โดยตั้งค่าตามนี้นะครับผม จากนั้น Projection Parameter นะครับ โดยค่าจะใช้ไปตามนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปทำการเลือกโซนครับ ให้กดไปที่ Identify Projection นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น UTM นะครับ เลือก country เป็น UTM นะครับ จากนั้นให้เราทำการหาโซน 47 นะครับ ถ้าเกิดคุณทำงานในแถวโซนของทางภาคอีสานของประเทศไทยให้เราเลือกเป็นโซน 48 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นให้เราทำการมาเข้าตรงหน้าของ GeoIFile นะครับ ให้เราทำการกด Open คลิกไปที่ egm96.ggf กด Import นะครับ แล้วกดเปิดตรงนี้ แล้วกดโอเค จากนั้นให้เราทำการกดโอเค เท่านี้เราก็จะสามารถสร้างโปรเจกต์ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตั้งค่าตัวของ Base นะครับ ให้เราทำการกดไปที่ device นะครับ ให้เราทำการกดไปที่ communication เราก็ disconnect ไปนะครับ แล้วทำการกดไปที่ setting ให้เราทำการเลือกของตัว Base นะครับ
โดยเราสามารถเช็คชื่อ Wi-Fi ของตัวเครื่องได้จาก Serial Number ที่อยู่ใต้ตัวเครื่องนะครับ
โดยตัว Base เนี่ยจะคือตัวที่ลงท้ายด้วย 001 นะครับ ตัวนี้ กด connect แล้วกดกลับนะฮะ แล้วกด connect นะครับ สักครู่นะครับ เท่านี้ก็สามารถ เชื่อมต่อกับ Baes ได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ working mode เข้าที่ Baes นะครับ โดยตัวที่เราจะตั้งค่า Baes นั้นจะมี ให้เรามาดูตรงที่ ให้เราทำการกด stop ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ยอม stop ให้เราทำการกดออกหนึ่งที แล้วกดเข้ามานะครับ เป็นแบบนี้ ให้เราทำการกดไปที่ input base coordinate นะครับ ให้เข้ามาที่ set base coordinate นะครับ แล้วกดที่ get correct GPS นะฮะ coordinate นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ พอมันเริ่มนิ่งแล้วให้เราทำการกดที่ stop นะฮะ แล้วกดโอเค แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นให้เราทำการเข้าไปที่ set base antenna height นะครับ ตรงนี้คือความสูงของตัว Baes นะครับ โดยผมจะใส่ความสูงของตัว Baes ไปนะครับ จากที่เราวัดได้นะประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไป ตรงนี้คือระบบเรดิโอนะครับ ระบบวิทยุนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้เป็นระบบวิทยุนะครับ เราสามารถเข้าไปเช็คได้ที่ internal radio นะครับ ให้ดูด้วยว่าเราใช้ channel ไหนนะครับ โดยที่ผมใช้เป็น channel 4 นะครับ แล้วก็ค่าก็ตามนี้ครับ Trim Torque 450 นะครับ ตัวของอันนี้อยู่ที่ 4 444 นะครับ แล้วก็ power อยู่ที่ 1,000 นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการกด จากนั้นก็มาทำการดูตัวของ ดาวเทียมที่เราใช้กันนะครับ ว่าใช้ระบบอะไรมั่งนะครับ ผมก็จะเปิดไว้เป็นตามนี้นะครับผม
โดยดาวเทียมที่ปรากฏบนหน้าจอจะมีสัญชาติดังนี้นะครับ 1. GPS เป็นของอเมริกา 2. GLONASS เป็นของรัสเซีย 3. ไบดูเป็นของจีน และ 4. กาลิเลโอเป็นของสหภาพยุโรปนะครับ ส่วน SBAS จะเป็นดาวเทียมที่ค้างอยู่บนฟ้าที่จะคอยส่งสัญญาณค่าปรับแก้และเพิ่มค่าความสมบูรณ์ให้กับค่าพิกัดที่ได้รับจากดาวเทียม GNSS นะครับ โดยจะทำการลดค่าความคลาดเคลื่อนแบบจุดเดียว จาก 3-5 เมตรเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 1 เมตรเท่านั้นนะครับ ในเวลาไม่กี่วินาทีครับ
จากนั้นกด start นี่ครับพอ ทำการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการดังเป็น Start Recording นะครับ นี่คือเสร็จแล้วสำหรับตัว Base นะครับ ต่อมาเราจะมาตั้งค่า Rover กันนะครับ เข้ามาที่ Communication นะครับ Disconnect ไป เข้าที่ Setting นะครับ แล้วเลือก ตัวที่ลงท้ายด้วย 092 นะครับ ตัวนี้ Connect แล้วกด Connect ที หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Working Mode นะครับ เข้าที่ Rover โดยสิ่งที่เราจะตั้งค่าจาก Rover นะครับ ก็ มีดังนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว cut off angle เนี่ยคือตัวของ มุมที่เราใช้ในที่รับสัญญาณนะครับ เราจะตั้งอยู่ประมาณ 15 นะครับ องศานะครับ ส่วน internal radio เราก็สามารถมาเช็คได้นะว่า channel เนี่ยตรงกับตัวของ Baes หรือเปล่านะครับ โดยอันนี้เป็นตรงนะครับ อยู่ที่ channel 4 เหมือนกัน จากนั้นก็ทำการตั้ง antenna parameter นะครับ โดยเราจะใส่ความสูงของ ตัว pole นะครับ จนถึงตัวของ rover นะครับ โดยความสูงนี้จะเป็นค่าตายตัวนะครับอยู่ที่ 2.04 นะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดดาวเทียมนะครับ แล้วก็กด apply โอเคนะครับ
Start recording.
ตอนนี้ เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดเราจะทำการใช้งานให้เราเข้ามาที่ Survey Point นะครับผม นะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้ ตัวของ Rover กับ Base นั้นพร้อมใช้งานแล้วครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของการทำงานกันนะครับ